สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ได้เวลาแยกต้นกล้าพริกแล้ว พริกเม็ดใหญ่พริกเม็ดใหญ่เนี่ยต้องใช้ไอ้นี่เขียนไว้อย่างนี้แหละเนี่ยกระดาษ เพราะว่า ไอ้เมจิกที่ซื้อมาล่าสุดมันไม่ดี อย่าให้พูดอย่าให้บ่น นี่ต้องแบบนี้ นี่ผักชีแม่บีปลูกผักเห็นป่ะ มันต้องแบบนี้ อุ้ยเนี่ยเห็นไหมโดนหอยทากกินไปตั้งเยอะ อร่อย อืมหอยทากเนี่ยต้องรีบเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเสร็จหอยทาก นี่โดนไปเยอะเห็นไหม เนี่ย มะเขือ มะเขือเปราะ เสร็จ โอ้ยเอามาแยกก่อน ชีวิตพวกเรานี่เช้ามาก็ลงสวนกันแล้ว ช่างมีความสุขอะไรอย่างนี้ นั่นผักชีผักชีแม่บีปลูกผักไปดูช่องแม่บีสนใจซื้อกระท่อมไปติดต่อได้นะจ๊ะทุกคน อันนี้โอ้โหนี่น้อยน้อยน้อยสาวน้อยเสียงดียังเลยยังไม่ได้แยกไปไหนเลยดูดูต้น เออเห็นไหม ยังหาหมองปลูกไม่เจอเดี๋ยวก่อน โอ้ยอะไรต่ออะไรมันขึ้นมาเต็มไปหมดแล้วงอกเงือก อืมนี่ของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นเนี่ยไปดูช่องน้อยทำสวนไปฟังเพลงเพราะๆนะจ๊ะทุกคน She's born to be เลยนะจ๊ะ นี่ แล้วจะเอาไปลงหม่องไหนเดี๋ยวก่อนหาหม่องลงไม่เจอนะสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะจ๊ะนี่ต้นทูนต้นบอนออดิบ ตูน เอ่อแล้วแต่ใครจะเรียกแล้วแต่ภาคไหนจะเรียกเนาะ โตดีไหม โตดีนะ พริกเม็ดใหญ่ ที่เรา เออแกะๆมาเมล็ดสดๆแล้วก็มาโรยๆหวานๆไว้เห็นป่ะ ขึ้นงอกมาดีนะ เนี่ยให้น้ำหมักปลาของน้องตั้มช่องฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ โซนนี้ก็ได้พวกโอ้โหสารพัดน้ำหมักเนาะ เราบอกไม่ได้เลย แต่ส่วนมากก็ เอ่อพืชผักต่างๆที่ได้เนี่ยจะได้ น้ำหมัก ที่เราทำไว้น้ำหมักกากถั่วเหลืองน้ำหมักเปลือกกล้วยสารพัดน้ำหมัก คือต้องทำ ไม่งั้นเดี๋ยวเปลืองปุ๋ยคอก มัวแต่แพร่มอ่ะ มา แยกไปได้หลายกระถางพอสมควรแล้ว เดี๋ยว เอาอีกสักหน่อยนึง ปัญหาหอยทากนี่มันค่อนข้างจะเยอะมากนะพวกเราเนี่ย เวลาทำก็เหมือนเดิมเอา มะพร้าวสับมารองไว้ก้นกระถางใครจะมี อย่างอื่นรองก็ได้แล้วแต่ เศษไม้เศษใบไม้ เออแล้วแต่ นะจ๊ะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ หรือจะเอาปุ๋ยคอกมารองก็ได้ เอ้ยเอาไอ้นี่เอาไอ้นี่ใส่ก่อนแล้วเอาปุ๋ยคอกมารองเออลืมปุ๋ยคอกเดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่ไม่มีน้ำหมักนะ เอาปุ๋ยคอกมาลอง แป๊บหนึ่ง ไปเอาปุ๋ยคอกมา อืม ใครจะทำสูตรไหนก็แล้วแต่เลยนะจ๊ะแล้วก็เอามาใส่แล้ว กำมือดึง รองไว้ ใส่รองไว้ นี่ แค่นี้เอง เอานี่ด้วย ใส่ไว้กำมือ ประมาณนี้ นี่ แล้วก็เอาดิน ดินที่เราหมักหรือใครเนี่ยมีปุ๋ยคอกใส่ไปแล้วดินถุงธรรมดาก็ใส่ไปได้ หรือจะเอามาผสมกับ คว้า ปุ๋ยคอกมาเนี่ย ผสมกันก็ได้ ใส่ไป นี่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 คลุกคลุก คลุกเคล้าให้เข้ากัน ปุ๋ยคอกไนโตรเจนสูง ต้นไม้ต้องการ เอ็น พี เค ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม เรียงถูกก็เนี่ย แล้วก็ <laughs> เอามือใส่ไปกัน ใส่ไปเงี้ย กระถางใครมีกระถางกี่นิ้วก็ หามา แล้วแต่นะจ๊ะ คนปลูกผักอย่างพวกเรามันไม่มีสูตรตายตัวไง ใช่ไหม คือมันไม่มีสูตรตายตัวที่มันเป๊ะๆอ่ะเพราะเราปลูกผักกินเอง ปลูกกินเอง ไม่ได้ปลูกเพื่อการส่งออกไง เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ ไม่มีสูตรตายตัว ใครปลูกยังไงใครมีปุ๋ยอะไรเขาก็ใส่นะคะแล้วก็ไปดู คือไม่มีปุ๋ยเคมีสักเม็ดหนึ่งอ่ะสำหรับช่องเราเนี่ยมันไม่มีปุ๋ยเคมีไง เออก็เลย งามมั่งไม่งามมั่งแต่ถ้าจะให้งามจริงๆเราจะต้องหมั่นขยันใส่สามวันครั้งเจ็ดวันครั้ง นะจ๊ะ เอางัด งัดงัดมาหน่อย โตโตเอาต้นโต โอ้ย อยากงัดให้มันติดที่นี่มาด้วยเพราะเราทำตอนเช้าเนี่ย เออ ให้นี่ดีกว่านะ ได้มาละ นี่ เอา ตั้งกล้อง เนี่ยอย่างเงี้ยติดมาสองต้น เอานิ้วแย่น้ำไปก่อน นี่นะ นี่ ใส่แบบนี้กดลงไป เติมดินหน่อย พยุงพยุงร่างไว้ก่อน อันนี้มีสองต้นนะ ทำแบบนี้นะจ๊ะ ใครจะทำตามเราก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่เป็นไรแล้วแต่ ทำแบบนี้เสร็จก็ใส่น้ำ รดน้ำ อืม แล้วก็ทำแบบนี้แหละ ไปเรื่อยๆ ก็ให้ได้สักหลายๆต้นหน่อย เผื่ออะไรเปล่าเผื่อตาย <laughs> เผื่อตายแล้วก็เผื่อหอยทากกินด้วย ทำเผื่อปลูกอะไรต้องปลูกเผื่ออุ้ยตาย เอาไว้นี่ก่อน คือปลูกผักแบบปลอดสารพวกเราเนี่ยมันต้องเผื่อ ถ้าตายแล้วปลูกใหม่ หรือหอยทากกินไปแล้วก็ต้องปลูกใหม่ นะจ๊ะ ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกพวกเราอ่ะ คือพวกเราสามารถควบคุมการผลิตของเราได้แต่เพียงเท่านี้ <laughs> โอ้ย อันนี้สักสองต้นดีไหมโอ้ยมันมันติดกันหลายต้นนะ อ่ะสามต้นก็ได้อ่ะ อืม เอาแค่นี้ ใครอยากดูพริกงามๆไปดูช่องเอ่อสาวกาฬสินธุ์นะน้องบุ๋มอ่ะ นะปลูกพริกงามๆน้องบุ๋มเขาก็จะมีวิธีการปลูกปุ๋ยปุ๋ยขี้ม้าของน้องบุ๋ม ปลูกพริกงามจริงๆเป็นช่องที่ เอ่อเกษตรอินดี้สาวกาฬสินธุ์เปลี่ยนชื่อเป็นเกษตรอินดี้ไปแล้ว เนี่ยไปหาดูเลยช่องน้องบุ๋มมาไปดูเหอะปลูกพริกงามมากเลย ของเราก็จะมีพวกน้ำหมักสารพัดน้ำหมักของเราก็จะใส่เข้าไปบำรุงไป ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือเราจะมาหาหอยทากเก็บหอยทากออกตอนกลางคืนไม่ได้เลย หลับ สองทุ่มกว่าก็หลับแล้วไปนอนคุยกับพี่พระอินทร์หยอกล้อกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก อืม เนี่ยแล้วเราก็ใส่รดน้ำไป ใจนางเหมือนดังทางรถ ช่างคดเหลือจะคะเนเจ็บปวดใจจังช้ำชอกใจจริงเจอผู้หญิงรวนเร ใจนางคล้ายทางรถเมล์รักง่ายถ่ายเท ไม่เห็นจริงถือว่ารูปสวยเล่นรักรวยยิ่ง ใจจริงอยู่ในนอนนาง ใจพี่นี่เปรียบดังรถ บรรทุก รักหนักเต็มหลัง หนักจนยางแบนเล่นเลี้ยวตะบึง ไม่ถึงปลายทางวิ่งบนถนนใจของนางแสนคดตลอดทางไม่ตรงได้ ง่ายท้องความไป ด้วยใจยอดหญิงเร่ร่อน หญิงใดละแม้นใจเจ้าตรง อยู่ดงเขาป่านาสวน ถึงจะยากจนและพ้นถิ่นเจริญพี่ก็ขอเชิญชวน บูชารักเจ้านานวลแม้จนสิ้นลม ไม่ขอห่างขอมอบดวงใจ ไม่ถึง สิ้นลมปาน อันนี้อันนี้เราลองอันนี้ไปแล้ว นี่เราลองมะพร้าวสับแล้วอันนี้ อ่ะใส่บิก นี่เอา กระถางนี้อาจจะใส่สักสองสามต้น หกนิ้ว สี่ห้านิ้วหกนิ้วไปหามา แม้นใจเจ้าตรม อยู่ดงและเขาป่านาสวน ถึงจะยากจนนะพ้นถิ่นเจริญพี่ก็ขอเชิญชวน บูชารักเจ้านานวลแม้จวนสิ้น เอ้ยร้องไปร้องมาเขาวนไปอยู่เงี้ยนะ เมื่อรักกันก็ชื่น เมื่อรักคืนก็ช้ำว้าย ตัวอะไรตัวอะไรอู้เอามากินดีไหมเห็นแมงกะชอนไหมแมงกะชอน เอามากินเอามากินเอาเอาแมงชอน มึงกินทอดกินทอดกิน เอาแมงชอนแมงชอน Good morning ป้าป้าเรามา Good morning อ่ะทุกคนเดี๋ยวหันไปหาป้าป้ากันให้ป้าป้า Good morning กัน Good morning แหมป้าป้าเราแข็งแรงนะนี่ เดี๋ยวไปตีกอล์ฟเดี๋ยวไปตีกอล์ฟ อันนี้เราอัดตอนเช้านะเพราะฉะนั้นเอ่อพริกพวกนี้ที่ที่ที่เราปลูกไว้เนี่ย ต้องห้ามโดนแดดนะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องหาฝาชงฝาชีมาครอบเขาไว้ก่อน ส่วนในพวกนั้นเอ่อตั้งตัวได้แล้ว คือพวกนี้เขาตั้งตัวได้แล้วเขามีเงินเก็บเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเขาตั้งตัวได้แล้ว <laughs> เขาเกี่ยวอะไรไหมเนี่ยไม่เกี่ยว เออนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง เก็บกระถางพวกนี้ ไม่ให้โดนแดด จริงๆอ่ะเราถึงบอกว่าเวลาจะทำอะไรย้ายกงย้ายกล้าเนี่ยต้องทำตอนเย็น แต่ทีนี้เรามาทำตอนเช้าเราก็จะบอกไว้ว่า ถ้าใครไม่มีเวลา ไม่มีเวลาก็ทำตอนเช้าได้ แต่ก็ต้อง เอาเขา เอาเขาเข้าหลบแดดก่อน เยอะเลยเห็นไหมพริกเม็ดใหญ่เนี่ยป้าป้าเราชอบกินนะเราเลยต้องปลูก ใส่ไปสามนี่ไง อันนี้เราชอบกินเราเลยต้องปลูก เฮียชอบเดินเด็ดกินเด็ดกิน กินพริกเม็ดใหญ่ไม่ค่อยเผ็ดไงเข้าใจป่ะ พวกพริกเม็ดใหญ่มันจะไม่ค่อยเผ็ด ใส่เป็นสามเลยนะ อันนี้เราต้องเก็บไว้เพราะว่า <coughs> เผื่อว่า ต้นไหนที่ปลูกไว้มันตายก็ดึงออกมาได้อันนี้เติมดินให้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาเติมดินให้พวกเขา เห็นป่ะขึ้นมาดีดีเราถึงจะย้ำเสมอว่าเมล็ดพันธุ์ที่แข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรมาก เดี๋ยวเขาก็เกิดมาเองโรยๆไปเถอะ อืมเนี่ยใส่เข้าไป ปลูกเข้าไป นี่ นี่ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะตั้งตัว ได้ เมล็ด พันธุ์ไหนที่แข็งแรงสมบูรณ์งอกมาแล้วก็ ดูแลดีๆนะดูแลดีๆ เขาจะให้ผลิตผลของเรา ให้ผลิต ติดดอกออกผลมาให้เราเก็บกิน ปัญหาของพวกเราคืออะไรคือหอยทากนี่แหละปัญหาใหญ่ นี่ ใช่ป่ะ เช้ามาโอ้ยตอนนั้นเห็นดีใจโอ้งอกมาสวยงามโอ้แข็งแรงมากเลยพอวันรุ่งขึ้นหมดเกลี้ยงหมดแปลงเหมือนเนี่ย เหลือแค่นี้ ไอ้มะเขือเปราะ หมด หมดเกลี้ยง หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลา ไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว อุ้ย ทำไมรามกุดปุด เดี๋ยวก่อน เออนี่รากแข็งแรงอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาที่มันติดดินมาดีกว่า นี่ ติดดิน อันนี้รากเยอะอยู่ เดี๋ยวเอาดินมากลบให้ เนี่ยต้องเอาดินมา ถมๆก็ให้เต็มๆ เฮ้ ไม่มีอะไรมาก มีแค่นี้แหละวันนี้ <coughs> พอดี คลิปที่อัดไว้จะหมดแล้ว ไม่มีอะไรจะปล่อยแล้ว เลยต้องมาอัดต่อ ช่วงนี้เราก็จะยุ่ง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  เกี่ยวกับงานแต่งลูกสาวด้วย เรียนเชิญนะจ๊ะทุกคน <laughs> โอ้ยเรียนเชิญทุกคนเลยอ่ะ <laughs> เบเนดิก รู้จักเบเนดิกไหมแถวบางกะปิ เบเนดิก <coughs> งานเริ่มหกโมงถ้าใครไม่เอ่อร่างกายแข็งแรงไม่กลัวโควิด ไปที่เบเนดิกนะจ๊ะ <laughs> เรียนเชิญทุกคนเลยเนี่ย ใครได้ยินก็ไปนะจ๊ะ บางกะปิ พิมพ์เข้าไปเบเนดิก เดี๋ยวเจอ ยี่สิบสองมกราคมนะจ๊ะ สบาย พอลูกเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว เราก็อยู่กันสองคนตายาย กับ แม่อีกหนึ่งคน อืม ทุกคนย่อมมีครอบครัวเป็นของตัวเอง เป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ นะ เหมือนแม่เรามีลูกสี่คน ทุกคนก็มีครอบครัวเป็นของตัวเอง เรารับผิดชอบดูแลแม่ไป <coughs> เพราะเราไม่ได้ทำงาน เราทำงานหาเงินอยู่กับบ้านไง พี่ชาย ก็ขายของ พี่สาวทำงาน น้องชายทำงาน เพราะฉะนั้น ลงตัวพอดี แล้วส่วนมาก เขาก็จะส่งเงินมาให้ ช่วยกันดูแลแม่ แค่นั้น ว่างเมื่อไหร่ก็จะมาเยี่ยม แต่ช่วงโควิดนี่ก็ งดงดไป เพราะแม่ไม่ได้ฉีดวัคซีน ไม่ได้ฉีดสักเข็ม เราก็ป้องกันตัวเองอย่างดี กาดไม่ตก ให้แม่กินวิตามินซีก่อน บำรุงแม่ไปให้ร่างกายแข็งแรง ให้อยู่กับเรานานๆหน่อย รู้ทั้งรู้ว่าชีวิตมนุษย์คนเรามันเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาตินะ แต่พยายามดูแล ให้แม่ คือไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ทรมาน ให้อยู่กับลูกๆ ไป เท่าที่ร่างกายแม่เขาอยู่ได้แค่นั้นเอง ตัวเราเองก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็แข็งแรง เพื่อที่จะได้ดูแลแม่ เพราะถ้าเราป่วยคนเดียว พี่น้องคนอื่นเดือดร้อนแน่นอน เชื่อเหอะ ถ้าเราป่วยเมื่อไหร่ พี่น้องเดือดร้อน เดือดร้อนทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองให้ดี ให้แข็งแรงที่สุดเท่าที่ทำได้ จะเกิดไหมเนี่ย แล้วก็ ไม่อยากให้เป็นภาระใครด้วย ไม่อยากให้เดือดร้อนใคร เราก็จะนั่งมุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตา หาเงินอยู่กับบ้านเงี้ย จนกว่า ร่างกายเราไม่ไหว ไม่รู้ใครไปก่อนใคร <laughs> ไม่รู้แม่หรือเรา ชีวิตมันไม่แน่ไม่นอนเนาะ เอาแน่เอานอนไม่ได้หรอก เหมือนลูกสาวคนเล็กนะ ใช่ไหม ไปตั้งแต่สิบสองขวบอะคิดดูเอาก็แล้วกัน แทนที่ลูกจะมาเผาเรา เราต้องเผาลูกก่อน เขาเป็นปอดติดเชื้อรุนแรง เสียไปเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปีห้าสอง เนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนชีวิต มันไม่มีอะไรแน่นอน แต่ที่แน่นอนคือต้องตายทุกคน หนีไม่พ้น ไม่มีใครเป็นอมตะ ชีวิตผ่านอะไรมาเยอะแล้ว ถ้าถึงเวลาไปมันก็ไป แต่อย่าไปแบบทรมาน แค่นั้นเองเนาะ ขอแค่นี้ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะ ทำไปนะ คนที่ยังไม่ได้ทำช่องรีบทำนะ รีบรีบทำเลยนะ เริ่มต้นเนี่ย ปีนี้ ทำไปลงคลิปไปรัว ศึกษาคนที่สอนสอนไว้ ช่องไหนที่เขามีสอนเกี่ยวกับทำช่อง ก็ไปดู คือแต่ละคอนเทนต์มันต้องดูด้วยนะ การทำช่อง YouTube หาเงินออนไลน์ เรียนรู้ควบคู่ไปด้วย ทำไปเรื่อยๆ บางคนนะ ลงคลิป อยากอยากให้ไปดูช่องใครบ้าง ช่อง เอ่อ เกษตรต้อมอะ เกษตรขี้เกียจ สี่จุดศูนย์ น่ะ น้องต้อมเขาลงช่องทำช่องปลูกผักเนี่ย ทำไปเรื่อยๆแบบเนี้ย ทำนู่นทำนี่ อัดคลิปลงไปเรื่อยๆของเขา บันทึกการปลูกผัก ไม่ได้สนใจอะไรใดๆทั้งสิ้นน้องต้อมอ่ะ เขาแค่บันทึก เขาไม่ได้ตั้งใจเปิดสร้างรายได้ด้วย แต่ผู้ติดตามเขาเยอะแล้วนะ อืม ผู้ติดตาม ก็ สองพัน อัพแล้วอ่ะ ไม่ได้สนใจด้วย น้องตั้ม เออ น้องต้อมอ่ะ เขาถ่ายของเขาไปเรื่อย เออ เขาปลูกผัก ปลูกนู่น ปลูกนี่ ปลูกนั่น ก็ ก็แชร์ บันทึกเอาไว้ แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะ อะไรใดๆทั้งสิ้น ก็มีผู้ติดตามเรื่อยๆ แล้วน้องต้อมก็ทำแบบไม่เหนื่อยด้วยนะ เออ คือทำช่องแบบไม่ซีเรียสอ่ะ ไม่ได้ว่าหวังที่เปิดสร้างรายได้ แต่อนาคตน้องต้อม เขาก็เปิดได้อยู่ดีอ่ะ เขาก็ผ่านกฎอยู่ดีอ่ะ เออ คือทำแบบไม่ไม่ได้กดดันอะไรตัวเองใดๆทั้งสิ้น ทำช่องแบบโอ้สบายๆเดี๋ยวน้องน้องต้อมอ่ะ อืม คนไหนที่ลงคลิปบ่อยๆก็ยิ่งดี ลงคลิปบ่อยๆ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 นะ ถี่ๆไปเลยนะ เออ คนที่แบบคิดจะเปิดสร้างรายได้ แต่ไม่อยากเหนื่อยอ่ะ เพราะจะมีคนที่รักการปลูกมาเจอเราเอง โดยอัตโนอัตโนมัติ เหมือนอีกหลายช่องที่เราทำอยู่ตอนนี้ทำแบบเงียบๆ แต่อัดคลิป บ่อยๆ ลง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 ไป จะมีคนมาติดตามโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องกลับไปหาใครด้วย เออ ตอบคอมเมนต์อย่างเดียว ถ้ามีใครมาตอบคอมเมนต์ ก็ตอบไปอย่างเดียว คือถ้าทำแบบไม่ให้เหนื่อย ทำแบบเป็นแบบธรรมชาติของเราเองอ่ะ ไม่ต้องไปลงไปแลก sub อะไรใครกับใครใดๆทั้งสิ้น แต่การแลก sub มันก็ผิดกฎ YouTube อยู่แล้ว แต่ถามว่าทุกวันนี้แลก sub กันอยู่ก็แลก sub กันอยู่เนี่ย เราก็ ถ้าใครไม่อยากเหนื่อยก็ไปที่ช่องกลุ่มของตัวเอง พอละ แค่นั้นเอง เราทำช่องเจาะกลุ่มปลูกผัก เราก็ไปที่ช่องเจาะกลุ่มปลูกผักของเรา ทุกกลุ่ม ใครที่ทำช่องกินโชว์ก็ไปที่ช่องกินโชว์ตัวเองก็ได้ แค่นั้นไม่มีอะไรมาก ทำไปเรื่อยๆเราก็มีเงินเก็บมีรายได้ คือทุกวันนี้นะ มันจะมีวิธีการขโมยเงินจากออนไลน์เยอะแยะเลย ใช่ไหม แต่มันต้องมีเงินลงทุน มันต้องมีเงินทุน เอ ไอ มันเก่ง มันก็อุดช่องนู้นช่องนี้ อุดช่องโหว่ที่เงินจะไหลออกอ่ะ มันอุดไว้เยอะ อุดไว้ทุกทาง เพราะฉะนั้นพวกเราทำได้ก็คือ อย่าทำผิดกฎ แต่มันมีเทคนิคไง เข้าใจป่ะ มันมีเทคนิค ที่จะทำให้เราสามารถได้เงิน จาก YouTube เยอะๆ ต่อเดือนต่อเดือน มันมีเทคนิค แล้วก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือด้วย ไปเรียนรู้ค้นหาจากช่องต่างๆได้เลยนะจ๊ะ ไปละ งานเยอะ สู้กันต่อไปนะจ๊ะพวกเรา แค่นี้นะ